ทุกคนวันนี้ทรงผมสวยนะ เป็นผมหยิกเองธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะมาซอยเป็น ตัดบ๊อบ ทุยทุย แต่ก็เหมือนทรงเก่านะ ทรงเก่าของเราเดี๋ยวมาดูกันนะ ผมอยากโศกก็เป็นสวยมันทุยสวย เราไม่เอาบ๊อบจนเกินเอาไปทุยทุย ถ้าบ๊อบทุยมันจะนี่ไงบาน ไม่เจอกันนานอยู่ พอเช้าก็ไปกันห่างๆก็ไกล เราก็จะมาแบ่งผมนี้ แล้วก็ซอยไปยังไม่ได้ซอยเลยมั้งเนี่ย
ยังเลย มีซอย เล็มๆข้างล่างหน่อยก็พอได้จะ
เจอพอได้เลย
ตัดข้างล่างล่างนิดๆเลย ก่อนตัดบ๊อบเฉยๆเลยนะ
บ๊อบเฉยๆมันจะบานอันนี้เรามาเป็นทุยๆสวยแล้วมันก็ไม่บานด้วยไงไม่งั้นพอน้ำจะบานปีกใช่ไหมล่ะ
ให้พี่ นั่นแหละ บานแล้วผมไม่มีน้ำหนักมันไม่สวยไง
ใช่สิ
แล้วก็ มีให้พี่สาวตัดได้แบบบ๊อบธรรมดาแต่ตัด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 ที่นี่นะเดี๋ยวนี้ไม่เอาซอยดีกว่า
ซอยสวยกว่า
อืม
อย่างว่าสมัยก่อนก็จะบ๊อบกันบ๊อบบ๊อบ ซอยสวยกว่าทุยๆลากนิดนึง แต่ผมอยากโศกเรามันจะไม่ยาวไวเนาะ พอยาวมามันจะกอดกันไง แต่ผมอยากโศกอ่ะมันสวยตรงที่ว่า ขนาดเราดัดมันยังไม่สวยเลยสวยสู้ไม่ได้เลย อันนี้เราก็ไล่เลย สำหรับผมอยากโศกนะเราซอยทุยกัน เราเอาแบบเด็กหูปัดปาด เราไม่เปิดนะ เอาไงดีเอาเปิดหรือไม่เปิดดี ต้องอ้วนก่อนเปิดเพราะเจ้าก็ไม่ได้
ใช่เมื่อก่อนแล้วแต่ช่างเออ
เออแต่ก่อนก็จำไม่ได้นานแล้วไง
อืม นานพอมาไล่ก็ให้พี่สาวเล็มๆนิดๆนิดๆ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาปาดแค่ครึ่งหู
อ่า
โอเคนะ
อ่า
เราก็ลืมกันไปแล้วอะ เนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวสวยกว่านะโอเค
อืม หลายเดือนนั่นแหละ
มันนานเกินไงจะลืม
อืม
เราไม่รู้ว่า ตอนนั้นเปิดหรือไม่เปิดก็ไม่รู้ แต่ว่าปัดปาดไปสวยเพราะผมเราอยากโศกอยู่แล้วไง อยากโศกถ้าซอยไม่เข้าล็อกมันก็ดีดหน้าดูมันก็เลย
นั่นน่ะสิ
ใช่ต้องเอาให้เข้าล็อกมันเนี่ย ปลดเกษียณแล้วก็อยู่บ้านใช่ อันนี้เราก็ยกนี้เลยนะปาดนะ หรือไม่เจอกันก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
แต่พี่สาวเล็มตัดล่างตัดล่างตัดล่างแค่นั้นไม่ได้ทำอะไรเออ
ใช่ไหม ตัดล่างอย่างเดียว พอมันยาวแล้วมันก็จะดูแบบแปลกอะพอเราจะมาซอยใหม่เนี่ย แล้วก็ค่อยๆ
เพราะผมเนี้ยซอยถ้าไม่รู้จักนะซอยไม่ได้รูปนะ
ไม่ได้รูปหรอกเพราะว่ามันผมจะโศกแล้วดีดไปหมดไงมันดีดไปหมด
อ่าใช่ อืมใช่ ค่อนข้างจะซอยต้องรู้ใจมันหน่อย
ต้องรู้ใจกัน <laughs> ตอนข้างที่รู้ใจ
เออเออ เออ
เพราะว่าคุณ พี่ปล่อยพอยาวปุ๊บลอนเขาอะ
อืม
กลายเป็นว่าลอนเขาอะจะไอ้นี่จะคลื่นใหญ่พอคลื่นใหญ่ปุ๊บมันจะจัดทรงยากแต่ต้องเข้าใจไง ถ้ามีปัญหา แล้วก็อันนี้โยกมา เราจะได้ไม่สั้นเกินโอเคก็ได้ทรงเขาเนี่ย แล้วตอนนั้นเราจะเจอกันบ่อยมาก
ใช่ไหมพอยาวหน่อยก็ซอยเลยยาวหน่อยก็ซอ่ย
ใช ช่วงนี้ปล่อยเยอะไม่เป็นไรทุยได้สวยค่ะ
อืม
ยกหน่อย
แต่ถ้าโควิดมาก็จะนานแล้ว
ตอนนานมากต่อไปนี้ก็คงจะไม่นานเลยนะ
อ่า นาน
เราเจอกันบ่อยเลย เดี๋ยวเราก็สับปลายนิดนึงให้มันเข้ารูปเข้าทรง อ่ะสวยละทุยของเราข้างๆคือผมทรงนี้ใจร้อนไม่ได้ในการซอย อันนี้เราก็ป้ายข้าง เอาผมมาเหมือนกันเลยนะ เซ็กซี่
ไม่ได้เวลาได้ก็ปัด
ใช่
เราจะลบก็ต้อง
เนี่ยต้องปัดอย่างเงี้ยพอดีนะฮะทุยแล้วสวย เราต้องลบค่อยๆ ซอยผมใจเย็นๆ ไม่ต้องใจร้อน โอเค ป้าแอนก็ไม่ได้ขายของ
ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว
ตัวเล็กกันเนาะ
สุขภาพ
สุขภาพไม่ไหวต้องยกของหนักๆเพราะเขาตัวเล็ก
อืม
อย่างเจนานี่มันไม่ใช่เจนาบึกบึน ค่อยเป็นอะไรอะ
แต่ว่ามันแคลเซียมเยอะกระดูกแข็งแรงไงบางคนอ่ะ
หนูอะหนูกินปลาเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็หนูก็ผักเยอะน้ำพริกกะปิน้ำพริกเผาเป็นของโปรดของหนู ของอื่นนะไม่ค่อยชอบ เนี่ยสวยแล้วไหมคะ เนี่ยเก็บ ข้างบนก็นั่น นะโอเคไหมแป๊บเดียว ข้างหน้านี่ก็ประมาณนี้พอดีนะ เดี๋ยวเราก็สับ พอข้างบนจะทุยนั่นเราก็สับไปปลายนิดถ้าเวลาที่พี่เขาหวีแล้วมันจะไม่นี่ไง มันจะไม่ฟูเด้งออกมาลบปลายนิดนึงนะคะ เนี่ยเวลานั้นมันจะหวีง่าย แม้แต่ผู้ชายก็ชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบผมหนา สับเวลาซอยเสร็จสับ
อืม
ให้เหลือน้อยๆ อันนี้เราก็ต้องตัดโอเคสวยแล้ว เวลาหวีแล้วก็มือรอง เห็นไหมนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนั้นเรานั่นนิด กะว่าให้ลูกค้าไปหวีง่ายๆพอจัดทรงก็โอเคไม่ต้องดีดอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เหน็บหูได้นะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เหน็บป่ะ
ไม่ค่อยได้นี่ปะฮะหวีลงก็อย่างนี้เลย
พอดีเลย โอเค วางจอก่อน รุ่นนี้ตาก็มันทำไม่ค่อยดีเหมือนกันแหละ รุ่น50 กว่าเนี่ย
ยังสาวอยู่นะแม่เราอะ
หนูก็54 แต่คนชอบเปรี้ยวไง
อืม
ไม่ละไม่ว่าได้เรื่องสวยเนี่ย
ดีไม่แก่ด้วย
ไม่แก่เนอะ
เนาะ
ดูดิรู้ไหมว่า หน้าก็ไม่ได้ใช้ของแพง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะอาย <laughs> ยูทูบ
อืม
อันนี้เราก็เสร็จแล้วกันไดไหมคะเหลือจะเอาแบบนี้เลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวยนะคะไหม ผมยักโศกเราต้องเข้าใจในการซอยมันก็ออกมาสวยนะคะ เราซอยกันรู้ใจอย่างว่านะ เช้าหูไปก็ไม่ทัน เขาเข้ากันหมดแล้วอะ ถ้ามาเช้าทำให้นะไม่ได้ไปทันเขาหรอก ได้ไปโดนนิดนึงโอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวยนะคะ ทรงอยากโศกเมื่อกี้ผม เป็นทรงทุยทุยได้สบายแต่เวลานั้นก็ตบตบนิดนึงนั่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเลย50 บาทก็สวยได้นะคะ ร้านยาใจคนจน